ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Anime Adventure นะครับใน Roblox นะครับผมซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ใหม่ของผมเองและก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถึง สองพัน ไลค์กันด้วยนะเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจในการทำต่อไปนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้ว รับได้ ในคลิปนี้เจ้า DZee ของเราก็ได้เข้ามายัง map ใหม่ซึ่งมันก็คือ map Anime Adventure ซึ่งเข้ามาเราก็ต้องปรับนู่นปรับนี่กันซะก่อนเลยนะครับและเราก็ยังไม่รู้เลยว่าระบบเกมนี้มันเป็นยังไงและตอนนี้ผมก็ยังมึนๆอยู่เลยล่ะครับแต่แล้วผมก็ได้เปิดดูในกระเป๋าของเราและเราก็ได้เห็นว่ามันนั้นก็มีลูฟี่อยู่ด้วยหนึ่งตัวโอ้ เรามีอยู่หนึ่งตัวท้วนนะเป็นลูซี่นั่นเอง <laughs> มีตัวเดียวแบบนี้แหละแก้วเลยจากนั้นพี่แกก็ได้ว้าไปยังตู้สุ่มดูนะครับเผื่อว่ามันนั้นจะมีตัวอะไรดีๆแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าในตู้สุ่มเพื่อนของเราก็ได้บอกนะครับว่ามันยังไม่ค่อยมีตัวอะไรดีเลยและก่อนที่เราจะไปเล่นกันพี่แกได้ต้องมาใส่โค้ดกันสักหน่อยเพราะว่าเรานั้นจะได้ทั้ง gem และของต่างๆจากโค้ดนั้นมาด้วยโอ้โหวู้สองพันกว่าเพชร เงี้ยลูกไม่รู้อะไรนะได้มาร้อยเลยโอ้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 ได้มาเต็มว่ะ จากนั้นเมื่อได้ของต่างๆมามากพอแล้วพี่แกก็ได้กลับมายังตู้ส้มและเราก็ไม่สนใจส้นตีนอะไรเลยล่ะครับพี่แกก็จัดการสุ่มมาเลยตัวดีไม่ดีกูสุ่มมาก่อนเลยล่ะครับพี่นางโอเคครับเดี๋ยวเราขอสุ่มตัวกันก่อนก็แล้วกันเนอะห้าสิบเพชรเหรอบายเลยสิบครั้งนะครับ หมดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมมา มาลองดูกันปึ๊บได้มาอีกแล้วอิลูซี่โอ้โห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 อู้อู้กากากทั้งนั้นเลยกูเห็นแล้วเมื่อกี้ จากนั้นเมื่อเราได้ความเกลือมามากพอสมควรแล้วพี่แกก็ได้มาจัดแจงทีมงานของเรากันสักหน่อยและในขั้นต่อไปมันน่าก็ได้เวลาแล้วที่เรานั้นต้องลงในด่าน story ทำให้พี่แกได้เข้ามายังด่าน story อันดับแรกกันเลยและในตอนนั้นเพื่อนของเราก็มาช่วยด้วยหนึ่งคนซึ่งพี่แกก็เป็นผู้เล่นแรกเริ่มเหมือนกับเราด้วยนั่นแหละโอเคครับรอบนี้เราก็ไปกันสองคนนะครับกับ อี DZee อีกตัวหนึ่งเริ่มเลยเริ่มสิ เริ่ม เริ่มเดี๋ยวนี้ว่าแล้วพวกพี่แกก็ได้ว้าไปยังด่าน story นั้นกันซึ่งเมื่อเข้ามาปุ๊บมันนั่นก็คล้ายๆกับ All Star นั่นเลยฮะและผมนั้นก็ได้วางตัวแรกไปซึ่งมันนั่นก็คือเจ้าหัวเขียวหรือมันก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าพิโกโรซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวแรกเริ่มได้ดีเพราะถึงแม้ว่ามันจะ damage ไม่ค่อยแรงแต่เจ้าตัวนี้ก็ทดแทนด้วยการโจมตีไกลซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าไกลโขมากฉะนั้นพวกพี่แกก็ได้กระหน่ำต่อไปเรื่อยๆนะครับและเมื่อเราอัพพลังให้กับเจ้าพิโกโรการโจมตีของมันก็เริ่มอัปเกรดขึ้นแล้วด้วยและในตอนนั้นผมก็ได้อีกตัวหนึ่งมาซึ่งมันก็คือเจ้าหมูป่านะฮะพี่แกก็ได้วางมันเข้าไปเพื่อเป็นกำลังเสริมให้กับเจ้าพิโกโร่ของเราเข้าไปด้วยละฮะแค่ไหนเราลองวางอ่าไอตัวหมูป่าหน้าส้นตีนนี่ดูปึ๊บไป โจมตียังไงวะง้ออุ้ย damage สิบสิบสิบเท่าไหร่วะเนี่ย สิบเจ็ด และบอกเลยล่ะครับว่าในกระเป๋าเราตอนนี้ มันนั้นก็มีแต่ตัวกากๆทั้งนั้นแถมมันก็ไม่มีตัว legendary เลยสักตัวเดียวทำให้การลง story ครั้งแรกของเรา มันก็ทุลักทุเลพอสมควรเลยนะครับ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้หรอกเพราะพี่แกก็ได้กระหน่ำกันต่อไป และก็ยังดีนะครับที่เพื่อนของเรานั้นมาด้วย ซึ่งพี่แกก็ดวงดีกว่าเราเยอะ เป็นผู้เล่นแรกเริ่มเหมือนกัน แต่ก็มีตัวโจมตีดีๆแถมมันก็มี Speed Wagon เข้าไปด้วยแหละครับ คือเราอยากได้ตัวฟาร์มตังมากเลยนี่แต่ในตอนนี้เราก็ไม่มีมาเลยสักตัวเดียวนะฮะ นี่เป็นไง max ไปแล้วสองตัวโอ้สีสันสดใสไร้เสียดสีประหนึ่ง ที โอ เอ และในการฟาร์มแบบนี้ออฟตัสก็สามารถช่วยคุณได้ ซึ่งออฟตัสก็เป็นแว่นสายตาสำหรับชาวเกมเมอร์ และในตอนนี้ออฟตัสก็ทำโปรโคตรปัน ซื้อแว่นออฟตัสลุ้นรับสิทธิ์เที่ยวฟรี ชายแดนเกาหลีเหนือ ซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าเขารอทำโปรนี้มานานมาก เพราะอยากจะฉลองต้อนรับนายกที่มาจากการเลือกตั้งในรอบ เก้า ปี ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอะเนาะ และโซนที่เขาจะพาไปดู นั่นก็คือจุดประวัติศาสตร์ที่โดนัลด์ทรัมป์และคิมจองอุนจับมือกัน วางใจเรื่องความปลอดภัยได้แน่นอนทริปนี้ก็ไม่ได้ไปกันง่ายๆ ซึ่งมันก็เป็นทัวร์สุด exclusive ที่ต้องมีรถทหารพาเข้าไป และหลังจากศึกษาดูงานในระบอบเผด็จการ เขายังใจดีพาไปเที่ยวเกาหลีใต้ต่อ เพื่อไปสัมผัสถึงความเจริญ ซึ่งกติกาก็ง่ายมากๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย แค่ซื้อแว่นออฟตัสรุ่นใดก็ได้ และลงชื่อลุ้นรับสิทธิ์เพียงแค่นี้คุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งรางวัลก็มีมูลค่ากว่า สามหมื่น บาท และที่เด็ดมากก็คือ ถ้าได้รางวัลและไม่สะดวกไป ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะ และก็อย่าลืมใช้โค้ด DZee เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับจากนั้นเราก็ได้กระหน่ำตามบอลกันต่อไป และในที่สุดไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มาแล้วเว้ย และรอช้าอยู่กับไรล่ะครับ พวกเราก็ได้กระหน่ำตามบอลใส่มันเข้าไปจนไอ้บอสตัวนั้นตายห่าตายโหงกันไปเลย ไม่ตายได้พรือละครับเหลือที่เดียวนี่ บอสมาแล้วกระหน่ำบอสมันคือใครวะกูดูไม่เห็นอู้ แปลงร่างเป็นก็อดซิลล่าได้ด้วย เรียบร้อย และในตอนนี้เราก็สามารถผ่านด่านแรกมาได้แล้ว แถมเราก็ได้ไข่ส้นตีนอะไรบางอย่างมาด้วยล่ะครับ จากนั้นพี่แกก็ออกมาด้านนอกดู เพื่อที่เรานั้นจะออกมารับของ และผมก็ได้ดูของสักหน่อย ซึ่งเจ้าไข่ที่เราได้เมื่อตะกี้ มันนั้นก็สามารถ up level กับเจ้าตัวน้อยของเราได้ด้วยล่ะฮะ และผมนั้นก็ได้วิ่งเวียนอยู่สักพักหนึ่ง และจากนั้นก็รอช้าอยู่ใหญ่ พี่แกก็ลง story ต่อทันที ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังอยู่ story ที่หนึ่งในด่านที่สองแต่ในด่านนี้บอกเลยล่ะครับว่าเรามากันสามคน และผมก็ได้วางเจ้าพิกโรไปเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่โจมตีแรงที่สุดสำหรับเราแล้วแหละครับ <laughs> และในตอนนั้นเพื่อนของเรา มันนั่นก็มีตัวอะไรไม่รู้ละฮะที่มันสามารถ buff ค่าพลังอะไรต่างๆ ได้ด้วย ในตอนนี้เพื่อนของเราก็จัดการใส่ buff ส้นตีนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับนี่ มีหัวไฟไฟขึ้นมาด้วยนะครับยังแก้วเออแรกๆวันนี้เพื่อนแบกบายใจเลยกู up ก่อนนะครับ ยังไม่ max นะครับตัวนี้ลุยต่อ และในเกมนี้บอกเลยนะครับว่าถ้าใครมีข้อมูลอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ ผมนั้นก็จะพยายามอ่านให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันก็เป็นเกมใหม่ที่ผมเพิ่งมาเล่นกันด้วย จากนั้นพวกเราก็ได้เผาตูดใส่พวกมอนกันต่อไปเหมือนเดิม และในรอบนี้เราก็ต้องทำเวลาให้ดีขึ้น และเพียงแค่ไม่นานไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มา และเราก็ตบตายคาที่ไปอย่างรวดเร็วกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือจะเชื่อครับตัวนี้ เรา damage นำอันดับหนึ่งเฉยเลย โอ้ยังเจ๋ง ไอ้เหี้ยยาวๆต่อไป อะไรวะเนี่ยหมื่นแปดนะครับ damage น้อยนิดเพื่อนเขา damage เป็นล้านๆไปแล้วนะครับ ใครเคยสะสม damage สูงสุดเท่าไหร่ฝากคอมเมนต์มาหน่อยดิจากนั้นเมื่อเราผ่านด่านนี้มาได้อีกหนึ่งครั้งพี่แกก็ออกมาด้านนอกดูนะครับเพื่อที่เราจะมาดูในตู้ส้มว่ามันมีตัวอะไรน่าสนใจกันบ้างแล้วเมื่อออกมาดูเท่านั้นแหละเพื่อนของเราก็ได้บอกแหละครับว่าเจ้าอูซบที่มันเข้าตู้ตอนนี้มันนั้นก็เป็นตัวดีมากเลยพี่ DZee ของเราก็เลยจัดการสุ่มมันมาทันทีโอเคครับได้ข่าวว่าตู้สุ่มนี้มันก็เป็นตัวดีสักนิดหนึ่งเนะจัดการสุ่มมาเลยว่าจะได้มาหรือเปล่าอ่าใช่ครับโอ้กากาชิ ตัวอะไรไม่รู้นะครับกดข้ามไปก่อนปึ๊บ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 เมื่อกี้เห็นอะไรม่วงๆแล้วด้วยนะครับ ฟิโซ <laughs> ฟิโซนะครับ มีฟิโซมาด้วยและในตอนนั้นเราก็ได้ตัว epic อะไรบางอย่างมาด้วยแต่เราก็ยังไม่มีตัว legendary เลยแม้แต่ตัวเดียวและด้วยเพชรที่ผมมีตอนนี้พี่แกก็จัดการสุ่มกันต่อเนื่องนะฮะซึ่งเรานั้นก็อยากได้ตัว legendary หรือตัว mythic มากแต่ผมนั้นก็ได้สุ่มอยู่ สองสาม ครั้งมันนั้นก็ไม่ออกตัวดีๆมาเลยแม่งเกลือล้วนๆเลยค่ะอีดอกแต่เราก็ไม่ยอมแพ้นะครับพี่แกก็จัดการสุ่มครั้งที่สี่ครั้งที่ห้ากันต่อไปแล้วเมื่อสุ่มเสร็จแล้วผมนั้นก็ได้ตัว legendary มาหนึ่งตัวซึ่งมันก็คือเจ้าโกคูแบล็กนั่นเองโอเคเฮ้ยได้โกคูอะไรมาวะเนี่ย legendary หนึ่งตัว ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัว legendary ตัวแรกของเราเลยก็ว่าได้นะครับจากนั้นพี่แกก็จัดเตรียมทีมงานกันไหมและผมก็ได้พาเจ้าตัวนั้นไปลงในด่าน story อันต่อไปกันเลยซึ่งในด่าน story รอบนี้เราก็มากันสามคนเหมือนเดิมนะครับพี่แกก็ได้วางตัวใหม่ที่เราได้มาซึ่งพลังของมันก็เป็นสีม่วงอร่ามงามตามากนะฮะแถม damage ของมันก็ดีใช้ได้ด้วยคือดีใช้ได้นี่ก็ยังไม่ถึงร้อยกันเลยนะครับ <laughs> มันดีตรงไหนก็ไม่รู้อะเนาะจากนั้นพี่แกก็ได้กระหน่ำตามบนกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับแล้วเมื่อมาถึง wave ที่สูงๆผมก็สามารถ up เจ้าตัวนั้นจน max ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวและ damage ของมันก็ถือว่าใช้ได้กันเลยโอเค max แล้วอ่า damage อยู่ที่สามร้อยสิบสองโจมตีสี่วิระยะก็ ถือว่าไม่ได้แย่นะครับและเพียงแค่ไม่ช้าไม่นานในบอสของมันก็ได้โผล่มาอีกหนึ่งครั้งและด้วยความที่เรามากันถึงสามคนไอ้บอสของมันก็แตกแตกกาที่ไปอย่างรวดเร็วกันเลยล่ะครับและเราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มากันด้วยละมึงไงจากนั้นผมก็จัดการออกมาเปิดของขวัญกันดูนะครับเผื่อว่าเรานั้นจะได้อะไรดีๆมาเนาะ สุ่มได้เพชรมาแล้วก็ได้อะไรมาอีก ปึ๊บ เฮ้ย star fruit และเมื่อเปิดของขวัญกันเสร็จแล้วผมก็จัดการสุ่มกันต่อไปเพราะว่าผมนั้นอยากได้เจ้าอุซบตัวนั้นมากแล้วเมื่อสุ่มไปสุ่มมาเรานั้นก็ได้เจ้าอุซบมาจริงๆด้วยแล้วเว้ยแต่มันก็คือเจ้าอุซบกากนะครับนะไม่ใช่เจ้าอุซบแท้ <laughs> damage น้อยนิดชีวิตติดลมบนจากนั้นผมก็สุ่มกันต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่บอกเลยล่ะครับว่ากูนี่เกลือสดๆจนตังค์จะหมดแล้วตอนนี้เนี่ยจากนั้นผมก็ได้เตรียมทีมงานของเรากันไหมเพราะว่าผมนั้นอยากจะฟาร์มเวลและลง story แบบต่อเนื่องกันเลยและรอช้าอยู่ใหญ่ล่ะครับพี่แกก็ได้ว้าไปยังด่าน story นั้นทันทีในรอบนี้เราก็มากันถึงสี่คนนะมาดูซิว่าเราจะผ่านได้แบบง่ายดายหรือเปล่านะบอกเลยว่าพี่รุจิของเรามันเท่อย่างแรงนี่ดูหน้าเข้ม และในด่านนี้ผมก็ได้วางเจ้าเซนเนสึไป ซึ่งมันนั้นก็เป็นตัวใหม่ที่ผมสุ่มได้มาเมื่อตะกี้นี่แหละฮะ และบอกเลยว่า skill ของมันเป็นโคตรเท่มาก กระบวนท่าที่หนึ่งพุ่งไปตัดขอบมอนอย่างโหดเลยละเมิงจากนั้นผมก็ได้วางอีกหนึ่งตัว ซึ่งมันก็คือเจ้าคาเนกิและมันก็เป็นตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเหมือนกัน แต่แล้วในตอนนั้นเอง เพื่อนของเราก็ได้วางเจ้าเออร์วินไปแล้วเว้ย ซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าเจ้าตัวนี้ มันนั้นก็สามารถเรียกทีมงานนักสำรวจขี่ม้าออกมาชนเมืองได้เลยละเมือง เออร์วินเหนอ <laughs> ขี่ม้าแม่งคูลเลอร์ใน Anime Adventure ว่ะ <laughs> แม่งขี่ม้ามาแต่ตัว <laughs> ซึ่งเพื่อนของเราก็ได้บอกนะครับว่าเจ้าเออร์วินถ้ามีไว้ติดกระเป๋ามันจะดีมาก เพราะว่าตัวนั้นมันก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ด้วยนะฮะ และมันก็สารพัดประโยชน์ได้เหมือนคูลเลอร์ใน All Star กันเลย จากนั้นพวกเราก็ได้กระหน่ำกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับ และผมก็ได้อัพเจ้าเซนเนเซอร์ให้เป็นตัวโจมตีหลักกัน แต่เหลือจะเชื่อละครับว่าเมื่อผมอัพ max เจ้าตัวนี้มันก็กากโคตรๆเลยดอกจากนั้นพี่แกก็ได้กลับมาอัพเจ้าโกคูของเรา ซึ่งผมก็คิดว่าเจ้าตัวนั้นแหละที่มันมี damage มากที่สุดสำหรับเราแล้วนะครับ และเพียงแค่ไม่นานไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มาแล้วเว้ย และเราก็ชนะมาแบบง่ายได้เหมือนเดิม บอสแตกภายในพริบตา โคตรเร็ว จากนั้นผมก็ได้กด next level กันต่อนะครับ และผมก็ได้ลุยในด่านต่อไปกันเลย ซึ่งในด่านนี้ผมก็ได้วางเจ้าโกคูแบล็กเป็นตัวโจมตีหลักของเรากัน เพราะว่าเจ้าเซนเนสึกับเจ้าคาเนกิมันนั้นกากเหลือหลายในด่านที่แล้วเลยล่ะครับเพราะผมนั้นก็ได้ต้านพวกมันเอาไว้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีข้อเสียอยู่นะครับ เพราะว่าในกระเป๋าของเรา เรานั้นก็ไม่มีตัวฟาร์มตังเลยแม้แต่ตัวเดียว ไม่มีแม้กระทั่งสปีดวากอนหรือแม้แต่เจ้าบูมานะครับ บอกเลยว่าข่อยอยากได้มากเลยนี้ และเพียงแค่ไม่นานเราก็มาถึง wave ที่ สิบห้า และไอ้บอสของมันก็ได้ตายไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะอีดอกได้โอ้ไปเลยนี่มึง จากนั้นผมก็ได้ออกมาด้านนอกและได้เปิดไข่กัน และไข่อันนี้ผมก็ได้เพชรมาเยอะมาก และมันก็เพียงพอในการสุ่มครั้งต่อไปของเรากันเลย จากนั้นพี่แกก็ได้เข้ามาในตู้ส้ม แล้วก็จัดการสุ่มอุซบมาอีกที และในรอบนี้เราก็เกลือเห็นเห็นเหมือนเดิมเลยล่ะครับกากเลือไลนี่กูเกลืออย่างเดียวเลย จากนั้นมันก็ได้เวลาแล้วล่ะครับ ที่เรานั้นต้องใช้พลังแห่งเงินตรา ในการเติม Robux และผมก็จัดการซื้อสินค้าต่างๆของเกมนี้มากันเลย ขอเติมนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ <laughs> จากนั้นเมื่อเราเติมกันเสร็จแล้ว พี่แกก็ได้มาสุ่มตัวกันเหมือนเดิม โดยที่เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้ตัวอะไรดีๆมา และมันก็บังเอิญพอดี ที่ผมได้เจ้าสปีดวากอนและพี่ซาโบติดไฟมาด้วยล่ะครับพี่น้องครับ นี่เออเราได้สปีดวากอนมาว่ะเฮ้ยเกียวเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เรามีซาโบแล้วเหรอเฮ้ยได้ซาโบเฉย และผมก็รู้เลยล่ะครับว่าพี่ซาโบคนนี้มันนั้นโคตรหล่อเท่มาก ผมนั้นก็เลยจัดการใส่พี่แกเข้าไปในทีมงาน และรอช้าอยู่ใหญ่ล่ะครับผมก็ได้กลับไปยัง story นั้นเพียงแค่คนเดียว และในรอบนี้ผมก็สามารถฟาร์มตังค์เพื่อให้เรามีตังค์ไปอัพตัวอื่นได้แล้ว และในรอบนี้ผมก็ได้วางพี่ซาโบเป็นตัวโจมตีหลัก แล้วเมื่อผมอัพ max เท่านั้นแหละ damage ของพี่แกก็พุ่งเลยแหละฮะโอเคครับ damage นะ max อยู่ที่ สามหนึ่งสี่สี่ นะครับตัวนี้ระยะก็พอใช้ได้เลยนะครับแถมติด burn ด้วยนะผมโอเคถือว่าดีอยู่จากนั้นพี่ซาโบของเราก็ได้กระหน่ำตามบอลกันต่อไปเหมือนเดิมและเพียงแค่ไม่นานไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มาและมันก็โดนเผาตูดตายคาที่ไปอย่างรวดเร็วกันเลยล่ะครับ จากนั้นเมื่อเราฟาร์มในด่านนั้นกันเสร็จแล้วพี่แกก็ได้ออกมาเปิดของขวัญและผมก็จัดการสุ่มไปเหมือนเดิมเพราะว่าผมนั้นอยากได้ตัวใหม่ๆมากเลยนี้และเมื่อสุ่มไปสุ่มมาผมนั้นก็ได้ตัว Legendary ตัวใหม่ซึ่งมันก็คือเจ้าหนวดดำนั่นเองแหละครับพี่น้องครับแต่ผมก็ได้ข่าวนะว่าตัวนี้มันกากมากซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้ข้ามมายังด่าน story ที่สองซึ่งมันก็อยู่ใน Anime Attack on Titan และในด่านนี้ผมก็รีบฟาร์มตังกันก่อนเลยและเมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งผมนั้นก็ได้วางพี่ซาโบและเจ้าหนวดดำอุดรูเอาไว้จนมันก็ทำให้พวกมันไม่สามารถออกมาจากรูหลืบของมันได้ มาแล้วครับไอ้บอสของมันนะเอ้ากูไม่ทันได้พากเลยตายหาเสียแล้ว <laughs> ยังหูดพี่ซาโบแม่งโหดจริงๆไว้จากนั้นพี่แกก็ลงในด่านต่อไปทันทีและในด่านนี้ซาโบของเราก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีเหมือนเดิมนะครับและบอกเลยว่าสบายหายห่วงและเราก็ผ่านด่านนี้มาได้อีกหนึ่งครั้งจากนั้นพี่แกก็ replay ต่อไปกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราก็รีบมากเลยนะครับรีบผ่านด่าน story ให้ได้เยอะๆเพื่อที่ผมนั้นจะฟาร์มตังค์และได้ตัวใหม่ๆมาอะไรงี้และบอกเลยละครับว่าในรอบนี้ผมนั้นก็ได้วางแต่เจ้าซาโบจนพวกมันนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยโอเคครับตอนนี้ซาโบของเราก็ max ไปแล้วสามตัวนะครับน่าจะ max ได้แค่นั้นแหละไม่ทันแล้วนะ wave สิบสี่ไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเจอบอสแล้วมันจะเป็นยังไงนะผมและบอสของมันก็แตกตายคาที่ไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับและเมื่อเสร็จในด่านนั้นพี่แกก็ได้ออกมาด้านนอกดูและผมก็ได้มาจัดสรรทีมงานใหม่กันสักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมงานของเราก็เริ่มเยอะขึ้นแต่ส่วนมากมันก็เป็นตัวเกลือๆทั้งนั้นเลยนะครับและเมื่อเราจัดสรรทีมงานใหม่กันเสร็จแล้วเพื่อนของเราก็ได้ชวนแล้วเว้ยว่าเรานั้นน่าไปลงในด่าน Infinity กันบ้างอะเนาะมันนั้นก็ทำให้ผมได้กลับมายังด่าน story แรกแต่ในรอบนี้เราก็ลงเป็นด่าน Infinity แล้วเว้ยซึ่งในด่าน Infinity นี้พี่ซาโบของเราก็โชว์ฟอร์มไปเหมือนเดิมเลย
ม้าแม่งเหมือนม้าเป่าลมเมื่อก่อนเลยนี่เนี่ยเหมือนม้าเป่าลมอะที่มันต้องบีบอะปึ๊บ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 แล้วก็เหมือนกับวิ่งอะ
และในด่านนี้ผมก็ได้ฟาร์มอยู่สักพักหนึ่งนะครับแต่ในตอนนั้นเองผมก็จัดการ เอ เอฟ เค และออกไปด้านนอกแล้วเว้ยโดยผมนั้นลืมไปเลยนะครับว่าการ เอ เอฟ เค มันก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้เพียงแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นและผมก็ได้ยืนทื่อๆแบบนี้จนลากยาวไปถึงด่านที่ห้าสิบและในทันใดนั้นเองผมก็หลุดไปเลยล่ะครับพี่น้องครับเรียบร้อยเลยล่ะครับพี่น้อง จากนั้นผมก็ได้กลับเข้ามาในเกมกันอีกครั้งและผมก็ได้มาสุ่มตัวกันอย่างต่อเนื่องแต่รอบนี้เราก็เกลือเกลือกันเหมือนเดิมแหละจ้าอีดากจากนั้นผมก็ได้อัพตัวนู้นนี่นั่นกันสักหน่อยนะครับและผมนั้นก็อัพซาโบอยู่หลายเวลกันเลยซึ่งที่ผมอัพก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับกระเป๋ากูเต็มไงล่ะมึงและเมื่อจัดการอัพเสร็จแล้วพี่แกก็ได้ลองสุ่มใหม่ดูแล้วเว้ยและเราก็ได้ตัว Legendary มาด้วยเฮ้ยได้มีฮอก Legendary และหลังจากนั้นผมก็ได้สุ่มๆอยู่อีกหลายรอบเลยนะครับแต่เราก็ไม่ได้ตัวดีๆอะไรมาเลยสักตัวเดียวและแม้ว่าเราจะได้ตัว Legendary แต่เราก็ได้ตัว Legendary กากๆมาเท่านั้นเองและรอช้าอยู่ใหญ่ล่ะครับพี่แกก็ได้กลับไปยังด่าน story นั้นกันอีกทีและเพียงแค่ไม่นานพี่ซาโบของเราก็ได้จัดการเผาตูดจนผ่านด่านนี้มาแบบง่ายดายเลยล่ะครับพี่นาง
เฮ้ยบอสมาแล้วมีเกราะด้วยเหรอ เฮ้ยบอสมีเกราะ โอ้มันเป็นหลายขั้นนะครับจัดไป จัดการบอสโอเคเกาะแตกหลอดหนึ่งแก้วฮะแก้วอู้เลเวลสามเลยเหรอ
แล้วเราก็ได้ลงต่อกันอีก สองสาม รอบนะครับเพราะว่าผมนั้นอยากจะรีบเคลียร์ story นี้กันให้เสร็จและเมื่อรอบแรกผ่านไปรอบสองก็ได้มาต่อซึ่งในตอนนี้ไอ้มอยมันก็ได้มาช่วยเราอยู่ด้วยนะครับและเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นผมก็สามารถผ่านด่าน story นี้มาได้อีกหนึ่งครั้งแล้วเว้ยและมันก็ทำให้เราเคลียร์ในด่าน story ที่สองนี้กันไปเลยเป็นไงล่ะจ๊ะพี่น้อง story ที่สองเราก็เคลียร์เสร็จไปแล้วล่ะครับ
บอสมาแล้วโอ้ เอา ตายแล้วเหรอ
แล้วเป็นว่าในคลิปนี้การเดินทางของเราก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้ามีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีสวัสดีไปละจบๆ